ครับหัวข้อถัดไปนะคะจะเป็นหัวข้อเรื่องการทดสอบสารอะโรมาติก นะฮะ การทดสอบสารอะโรมาติกนะครับเราต้องมารู้สมบัติก่อนนะฮะ สารอะโรมาติกนั้นเป็นสารอินทรีย์ทั่วไปเลยคือมันไม่ละลายน้ำเพราะมันไม่มีขั้ว นะครับ แล้ว ก็สามารถ ละลายในตัวละลายที่ไม่มีขั้วได้ สองคือ ไม่ฟอกจางสี โบรมีน ในคาร์บอนเตตระคลอไรด์ นะครับยกเว้น นะครับว่ามี หมู่เกาะที่เกิดปฏิกิริยาได้ หมู่เกาะที่เกิดปฏิกิริยาได้ นะครับคือไม่ปกติวงเบนซีนเพียวๆเนี่ยมันไม่สามารถฟอกจางสีตัวโบโบรมีนในคาร์บอนเตตระคลอไรด์ได้ยกเว้นนะครับถ้าหมู่เกาะมันเป็นหมู่แอลคิลอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเกิดปฏิกิริยาฟอกจางสีได้ นะฮะอันที่สามคือ ไม่ฟอก จางสี นะครับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ในที่ เย็น และเป็นกลาง นะครับ ตัวเบนซีนเนี่ยจะไม่ฟอกจางสีโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตในที่เย็นและเป็นกลางแต่นะครับ ถ้าในที่ร้อน นะฮะ จะฟอกได้ นะครับแต่แต่ถ้าเป็นที่ร้อนจะฟอกได้มันจะเกิดปฏิกิริยานะครับถ้ามันเริ่มต้นด้วยสารประกอบของเบนซีนที่มันมีวงมีแอลคิลเกาะอยู่นะครับถ้ามีความร้อนแล้วก็มี โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตมันจะเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนตัวแอลคิลนั้นให้เป็นหมู่คาร์บอกซิลิกกรุ๊ปได้นะครับ นะครับอันที่สี่ ไม่ทำปฏิกิริยา กับ กรดซัลฟูริก เพียวๆนะครับแต่ถ้านะครับ ถ้า ให้ ความร้อนเข้าไปนะครับ และหรือ ปล่อยนานๆ นะครับมันจะเกิดปฏิกิริยาซัลโฟเนชันได้นะครับ จะเกิด โอเคไหม โอเคทวนกฎสี่ข้อนะครับ การทดสอบสี่ข้อของวงของสารอะโรเมติกอันแรกคือไม่ละลายน้ำนะครับถ้าละลายนะครับมันจะละลายในตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วอันที่สองคือไม่ฟอกจางสีโบรมีนในคาร์บอนเตตราคลอไรด์ยกเว้นนะครับว่าอะโรมาติกนั้นมีหมู่เกาะที่เป็นพวกหมู่เกาะที่เป็น แอลคิว group อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถตรงหมู่เกาะสามารถเกิดปฏิกิริยาการฟอกจางสีด่างครับเอ้ยไม่ใช่ฟอกจางสีโบรมีนได้นะครับอันที่สามคือไม่ฟอกจางสีด่างทับทิมในที่เย็นและเป็นกลางนะครับแต่ถ้าให้เป็นความร้อนเข้าไปมันจะฟอกได้นะครับ คือถ้ามันเริ่มต้นเป็นหมู่ แอลคิว นะครับมีหมู่ แอล คิว อยู่ถ้าให้ความร้อนแล้วก็ให้ด่างทับทิมไปมันจะเกิดการฟอกจางสีเกิดขึ้นก็คือตัวโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ยจะไปเกิดปฏิกิริยานะครับเปลี่ยนหมู่ แอล คิว ให้กลายเป็นหมู่ carboxy group อันที่สี่คือไม่ทำปฏิกิริยากับกรดซัลฟูริกแต่ถ้าให้ความร้อนหรือปล่อยนานๆนะครับมันจะเกิดปฏิกิริยาซัลโฟเนชันได้ นะครับคราวนี้นะครับก็จบเรื่องสารประกอบ Aromatic Hydrocarbon โดยสมบูรณ์แล้ว นะครับยากนิดนึงเนาะบทนี้